รถเครื่องใหม่กันสามสี่หมื่น แล้วคิงมาซื้อรถเครื่องน้ำท่วมเป็นเจ็ดแปดหมื่นคิงอย่ามาแง่วไอ้ควาย
ครับผมสำหรับใครที่มีรถเครื่องจมน้ำคนหนีน้ำบาตัน ย้ายบาตัน ถูกน้ำท่วมตอนนี้เรามีหน่วยรับบริการรับแลกมอเตอร์ไซค์จมน้ำ นะครับ ท่านสามารถนำรถที่ถูกน้ำท่วมมาแลกได้ที่ จุดรับบริการ นะครับรับแลก
ไอ้แซม
โอ้
สตางค์มีไหน
พอนะ เลขก็งามอะ
สร้อยมีไหน
เลขก็งามอะไอ้ยังไงบอก
สตางค์มีไหนสร้อยมีไหน
โอ้ ก็มาถามยังบอกอู้กันดีๆสะดุ้งสะเด็นหมดละอ่อนถอดสะดุ้งสะเต็กอะ
มีไหน
ก็ ผมจะอู้อย่างใหญ่ดีบ่เดียวเนี่ยก็คือ ผมจะทำเซอร์ไพรส์ให้ลุงชัยนะ
นี่อย่าง
ฟังก่อนฟังเหตุผลก่อน
อ๋อ
ผมเอาไปจำนำละมาเจ้านะมาไงดิจำนำ
อ๋อ
สตางค์เนี่ยผมเอาออกมาเพราะอย่างหัว ผมจากจะได้สตางค์เพิ่ม ผมเอาไปซื้อรถที่โดนน้ำท่วมมารถเครื่อง มาเจ้านี่โขนล้นโขนล้นนะได้หลายการละหกเจ็ดการละผมไล่หวดมาหมดอะที่ไหนท่วมท่วมท่วมน้ำเขาคงเข้าเครื่องผมโจดมาหมดอะผมซื้อมา
เท่าไหร่
ผมจะเอามาซ่อมขายซ่อมขายซื้อมากันแปดหมื่น
รถเครื่องการแปดหมื่นบ้านโป้อย่างมาแปลง
โอ้ก็ผมจะเอามาซ่อมขายมันไม่จะมีที่ไหนหรอ มันเขียมยะผมเอามาซ่อมแหมน้อยเขาจะมาเปิดร้านโชว์ก็ได้จะเอาไปขายก็ได้ มันก็อันเนี้ยก็คือเป็นประวัติศาสตร์เลยว่าน้ำท่วมเชียงใหม่ครั้งนี้รถเครื่อง ที่โดนน้ำท่วมเขาก็เอามาเก็บ เขาก็เอามาแต่งหรือว่ามาซ่อมขายได้อยู่บางคนไม่ซื้อไปเก็บไปโชว์กะอย่าเข้าใจก่อ หัวลุงชัยอ่ะสมองอ่ะมีก่อผมแค่ถาม
สมองคิงเนี่ย รถเครื่องของเจ็ดแปดหมื่นคิงเอามาซ่อม
เออ
ฮะรับรองคิงพูดตื่น
โอ้ปากบดีอย่างนั้น
ตึงไม่ได้ขาย
โอ้ไปปากบดีกะถ้าปูตื่นกับมันไม่ใช่เงินผมหรอกมันเป็นเงินลุงชัย ทองลุงชัยหรอลุงชัย อู้อย่างนี้แจ้งอย่างนี้มันก็เท่ากับแจ้งลงตัวลุงชัยอะ ไปว่าอันกะลุงชัยต้องสนับสนุนผม ไม่ก็เสื้อผ้าไปไหนที่ไม่ได้ใจได้ใส่เอามาขายด้วยแหมโทรทัศน์โทรทัศน์จะมาขายแล้วก็มาเปาะสตางค์ซื้อไป
ขายโป้อย่าง
โทรทัศน์โทรทัศน์จะลวดเอามาแล้วก็มันไปปอซื้อ
ห้ามมาขาย
เออ
ห้ามไว้ดู
โอ้แล้วไม่ไปซื้อได้แหมกี่กันเอามาแหมเอามาแหมไปเอาโทรทัศน์
อันที่ไม่ขายบ้านยิงเนี่ยไป
ฮะ
ไปเลย
โอ้อันอย่างอู้อย่างอันอย่างอัน
เนี่ยคิงขึ้นได้รถเครื่องอ่ะคิงไปขายบ้านคิงเลย
ปาปาขึ้นมาด้วยกันมาไปพอถ้าสมมติว่าก้าทรงก้าซ่อมมาเชียงนักลุงชัยก็เป็นตัวประกันท่านก่อนมันต้องมาเด้อลุงชัยเป็นคนดังเอาลุงชัยอยู่ไว้ที่ร้านฮะ เพื่อเป็นหลักประกันคือร้านซ่อมเปิ้ล เปิ้ลจะได้ว่าเขา
ถ้าว่าคิงนะเป็นตัวประกัน
เนี่ย อ้าว มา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 ขึ้นมา จริงอย่าขึ้นมาดีๆก่อน
แล้วคิงจะจะซ่อมอ่ะเฮ้ย
ไปขึ้นไป ไปลุย งานนี้ <laughs> รับเละ ปะเลอะรถอ่ะไป ไปลุย
อะจืบ ปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็คิงยังมันเนี่ย
อ้าว